เขาไม่สบายในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูเขาไม่สบายนะคะ เขาตรงนี้ขอเป็นเขาผู้ชายนะคะ แล้วก็ไม่สบายในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงเอ่ยลองทายดูสิเราไปดูกันค่ะ Er ist krank นะคะ เหมือนครั้งครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามออกเสียงเหมือนกันเลย Er ist krank นะคะโอเค so คำว่า krank มันเป็น adjective นะคะ krank แปลว่าไม่สบาย มันเป็น adjective adjective จะใช้กับคำกริยาที่มีชื่อว่า หรือ verb นะคะ ที่มีชื่อว่า ich bin du bist er ist sie ist เสมอนะคะ เพราะฉะนั้น er ist krank krank เป็น adjective เลยต้องเขียนตัวเล็ก แล้วก็ชอบใช้กับคำกริยาที่มีชื่อว่า ich bin du bist er ist sie ist นะคะ ตรงนี้เลยเป็น er ist.